วันนี้ก็จะขอกล่าวถึง ต้นเหตุแห่งความวุ่นวายกันบนโลกใบนี้ ท่านจะเห็นว่าทั่วทั้งโลกทุกประเทศที่มีการเข้าไปยึดถือในสิ่งที่ผู้คนที่อยู่บนโลกใบนี้ยึดถือ ไม่ว่าจะยึดถือในทางความคิด ยึดถือในเรื่องของกลุ่ม เชื้อชาติชนเผ่า เชื้อชาติหรือสีผิวก็ตาม การยึดถือยึดมั่นถือมั่นการแบ่งแยกกันเหล่านี้ โดยเฉพาะการยึดถือในอัตตาตัวตนนี้ทำให้เกิดความวุ่นวาย เพราะเมื่อไหร่ก็ตามมีสิ่งใดๆเข้ามากระทบอัตตา คือความมีตัวตนของเขาเหล่านั้นแล้ว ความวุ่นวาย ความทะเลาะเบาะแว้ง ความเบียดเบียนกันจึงเกิดมีขึ้น ในทางพระพุทธศาสนานี้ท่านจึงให้เรานั้นได้เรียนรู้ทำอย่างไรเพื่อที่จะละลายและสลายอัตตาตัวตน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความคิดในตน ในตัวในตนของเรานี้ สิ่งต่างๆที่เรายึดถือยึดมั่นอยู่ ทำอย่างไรให้ลดทอนลดน้อยลงให้ได้ เราก็จะได้เข้าใจว่าโลกใบนี้ที่เรามาอยู่อาศัยณปัจจุบันนี้ที่เราได้มีโอกาสอยู่บนโลกใบนี้ ก็เป็นเพียงแค่สถานีหรือสถานที่ที่เราจะมาแค่เพื่อผ่านไป ไม่ได้มาเพื่อการยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของของเรา เป็นประเทศของเรา เป็นเผ่าพันธุ์เชื้อชาติของเรา ทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่แค่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ท่านดูจากบทเรียนของบรรพบุรุษนะหลายๆรุ่น มีใครเอาอะไรติดตามไปได้บ้าง นะถ้าเขาเหล่านั้นไม่ได้กระทำคุณงามความดีทิ้งไว้ให้กับบนโลกใบนี้เลย ก็เป็นที่ลืมเลือนของผู้คนไปอย่างแน่นอน สิ่งเดียวที่เราควรจะต้องทำให้มากที่สุด เมื่อเราเข้ามามีโอกาสอยู่บนโลกใบนี้ คือทำอย่างไร ที่จะพัฒนาตนเองนะทำคือสิ่งที่เป็นกุศลให้เกิดให้มีขึ้นให้มากที่สุด เพื่อเป็น เสบียง คลังที่จะติดตามเราไป ให้ถึงจุดหมายปลายทางแห่งโลกใบหน้า นะไม่ใช่ว่ามีแค่โลกนี้แล้วก็จบกัน ถ้าเผื่อท่านสามารถทำความรู้เห็นแจ้งให้ถึงซึ่งพระนิพพาน อยู่ในชีวิตนี้ได้ก็จงรีบทำเสีย แต่ถ้ายังทำไม่ได้ก็จะต้องเตรียมเสบียงคลังให้มากที่สุด บุญกุศลนั่นแหละคือเสบียงคลังที่จะติดตามท่านไป อย่าได้มัวหลงเข้าไปในเรื่องของการยึดถือในสิ่งต่างๆที่เป็นมายาเหล่านี้เลย จะเห็นว่าวุ่นวายกันทั่วโลกในเรื่องเหล่านี้ เพราะไปยึดถือในสิ่งที่เป็นมายาทั้งสิ้น มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่เป็นสัจธรรม มันเป็นมายาที่สมมุติหลอกลวงให้เราเข้าไป หลงยึดและหลงทะเลาะเบาะแว้งกันกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง เรื่องเหล่านี้ถ้าใช้ปัญญาพิจารณาให้ดี ท่านจะเห็นว่า ถ้าเผื่อเราแค่มองว่ามันเป็นทางผ่านโลกนี้แค่ทางผ่านของชีวิต ทุกเรื่องเราไม่ได้เอาเข้าใจเข้าไปใส่เข้าไปเกี่ยวข้องด้วย สิ่งเหล่านั้นไม่สามารถทำอันตรายให้แก่จิตใจของเราได้เลย มันเป็นความว่างเปล่า แต่เมื่อไรเราเอาใจเราเข้าไป เรื่องที่ไม่เป็นเรื่องและไม่ใช่ของเรา มันก็กลายเป็นทุกข์ของเราทันที ขอให้ท่านมองมุมนี้ให้เข้าใจ และพยายามอย่าได้เอาเรื่องที่มันไม่ใช่เรื่องของเราเข้ามาในชีวิตของเรา ให้หัดแต่มองสักแต่ว่าให้เป็นช่างหัวมันให้ได้ มันเป็นเช่นนั้นเอง สิ่งเหล่านี้ให้ติดอยู่ในจิตในใจเราไว้เสมอ อย่าได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวเป็นดีที่สุด เอาตัวของเราเรียนรู้สัจธรรมภายในกายภายในใจของเราให้เกิดให้มีมากที่สุดจนเกิดองค์ปัญญา รู้แจ้งแห่งตามความเป็นจริง เข้าใจทุกข์ เข้าใจเหตุแห่งทุกข์ รู้วิธีการในการทำให้ถึงการพ้นทุกข์ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้และรีบที่จะทำความ รู้ให้เกิดให้มีขึ้น เรียกว่าอริยสัจ ถ้าเผื่อเราสามารถทำได้ นั่นคือการที่ท่านสามารถที่จะเตรียมเสบียงคลังของท่าน จะไปอยู่ที่ใดก็ตาม ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องเป็นที่เดือดอกเดือดเนื้อร้อนใจดังใด นะการที่เราเข้าใจสัจธรรมด้วยการที่อยู่กับปัจจุบัน นะอยู่กับปัจจุบันเรียนรู้สัจธรรมเหล่านี้ จนเราไม่เข้าไปยึดติดการปล่อยออกจึงเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นพ้นจากทุกภัยได้จริง ขอฝากทุกๆท่านไว้ ขอเจริญพร